บทวิเคราะห์ฟุตบอล 16 พฤศจิกายน เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม G นัดสุดท้ายเป็นเกมระหว่างอัศวินสีส้มฮอลแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์เวย์ คู่นี้จะลงสนามในช่วงดึกของวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน เวลา 2:45 น.ที่สนามเดอะคายเมืองรอตเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ภายใต้การคุมทัพของหลุยส์ฟันกาลเหลือภารกิจในนัดสุดท้ายให้ต้องตกค้างมาเก็บงานเพราะดันไปพลาดท่าตกม้าตายในเกมก่อนหน้าที่ทำได้แค่บุกไปเสมอกับมอนเตเนโกรแบบน่าเสียดาย 2-2 ทั้งที่ออกนำไปก่อนถึง 2 ประตู ในนี้ต้องการ 3 แต้มเพื่อการันตีเป็นที่ 1 ของกลุ่มแบบ 100% โดยไม่ต้องสนใจผลคู่อื่นๆ จุดเด่นของทีมชุดนี้คือการเล่นที่เป็นระบบ มีการเซตเกมที่เป็นระเบียบ แต่ความผิดพลาดส่วนบุคคลหลายต่อหลายครั้งทำให้ทีมเสียแต้มรายทางแบบไม่จำเป็นสำหรับขุนพลที่เรียกมาติดทีมชุดนี้ล้วนเป็นแข้งระดับสตาร์ที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรระดับท็อปทั่วยุโรปและในลีกบ้านเกิด โดยความหวังในการล่าตาข่ายต้องฝากไว้กับเมมฟิสเดอปายดาวยิงตัวแบกที่เพิ่งเหมา 2 ประตูมาหมาดๆในเกมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดของฮอลแลนด์ชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัด ทางฝั่งนอร์เวย์ลูกทีมของสตาเล่โซบัคเคนกุนซือมากประสบการณ์ฟอร์มช่วงหลังออกแนวไปทางฝืดมีปัญหาเรื่องเกมรุกที่ทำประตูได้น้อยเพราะขาดตัวหลักบางรายเหมือนไม่มีตัวแบกผลงานโดยรวมของทีมออกลูกเป๋แบบเห็นได้ชัดเกมนี้ยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มอยู่ลึกๆแต่ต้องบุกไปชนะเจ้าถิ่นและต้องยิงให้เยอะที่สุดแล้วไปลุ้นผลอีกคู่ให้เป็นใจอาจเบียดเข้ารอบสุดท้ายด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าหรือแต้มที่เหนือกว่าก็เป็นไปได้ทั้งนั้นหากทำได้แค่เสมอสอแวบวีตกรอบค่อนข้างสูงแน่นอนว่าเกมนี้มีเท่าไหร่คงใส่หมดแม็กแบบไม่ต้องยั้งสำหรับสตาร์ที่เป็นความหวังสูงสุดในการล่าตะข่ายแดนหน้าต้องฝากไว้กับอเล็กซานเดอร์ซอลอตกองหน้าตัวเป้าจากสโมสรเลอัลโซเซดัด5 นัดหลังสุดของทีมชาตินอร์เวย์ชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัด ฮอลแลนด์เกมนี้มีสิทธิ์เน้นความแน่นอนเพื่อประคองตัวถ้าได้ 1 แต้มก็การันตีพื้นที่การเข้าไปเล่นเพลย์ออฟเป็นอย่างน้อยแต่หากผลเป็นใจคงเข้าที่ 1 ได้ไม่ยากจึงไม่จำเป็นต้องเปิดเกมรุกแบบเต็มตัวเน้นดึงเชงไปเรื่อยๆรอให้อีกฝ่ายบุกเข้ามาแล้วรอจังหวะสวนกลับตรงกันข้ามกับผู้มาเยือนนอร์เวย์ที่ไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากต้องเปิดหน้าแลกบุกใส่ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มต้นขึ้นเชื่อว่ารูปเกมนั้นนี้จะเป็นการชิงจังหวะของทั้งคู่แลกอาวุธแบบที่ใครที่มันฝ่ายไหนคมกว่าในพื้นที่สุดท้ายมีโอกาสเก็บชัยไปมากกว่าแต่หน้าเสมอดูเป็นไปได้สูงที่สุด 4 นัดหลังสุดที่เจอกันฮอลแลนด์ชนะ 3 นัดเสมอกันไป 1 นัดราคาเปิดมาให้ฮอลแลนด์เป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งมองตามหน้าเสือและสถานการณ์และเจ้าถิ่นไม่มีความเสี่ยงที่จะไปต้องเปิดหน้าแลกขนาดนั้นสภาพทีมก็ดูเป็นต่อประคองตัวไปเรื่อยมีจังหวะก็หาโอกาสเข้าทำแบบเน้นหวังเฉือนชัยก็ไม่น่าเกลียดถึงทำได้แค่เสมอก็ไม่เสียหายมากนักแถมฝั่งทีมเยือนก็หวังมาสู้ขาดใจรูปเกมคงอึดอัดไม่น้อยอยากที่จะหาช่องเจาะเข้าทำประตูกันได้ง่ายๆดังนั้นให้รองนอร์เวย์ลุ้นมุมเสมอแบบสบายๆเต็มที่โชคร้ายก็แพ้ไม่ขาดยังไงก็ได้กินเต็ม